คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพรอุษาทวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของคุณร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณพรอุษาทวยทนให้คุณมาลัยองคศิลป์ให้คุณสุรีบุญรอดให้ร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทอง ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ และคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
หนึ่งหรือห้า สกทาคามีมรรคจิตหนึ่งหรือห้า อนาคามีมรรคจิตหนึ่งหรือห้า อรหัตตมรรคจิตหนึ่งหรือห้า ทำไมหนึ่งทำไมห้า ไอ้ที่นับหนึ่งก็เพราะว่านับโลกุตตรจิตแปดเป็นมรรคจิตสี่ผลจิตสี่ ทำไมมีผลจิตสี่ล่ะ ผลจิตมี อ่า อ่ามรรคจิตมีสี่ มีโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรค ตอนนี้ผู้ที่จะเข้าถึงโลกุตตรจิตนะมีสองฝ่าย สองฝ่ายนะ ฝ่ายหนึ่งได้โดยวิปัสสนาญาณ ไม่ประกอบด้วยองค์ฌาน กับอีกฝ่ายหนึ่งได้โดย สายสมาธิ นะ ได้ฌานมาก่อน มรรคญาณจึงเกิดพร้อมด้วยองค์ฌาน นะมรรคญาณจึงเกิดพร้อมด้วยองค์ฌาน ฌานเนี่ยมีห้า นั้นโสดาปัตติมรรคประกอบด้วยปฐมฌานโสดาปัตติมรรคนะในทุติยฌานโสดาปัตติมรรคในตติยฌานโสดาปัตติมรรคในจตุตถฌานและโสดาปัตติมรรคในปัญจมฌาน นับเป็นหนึ่งก็คือ ไม่ประกอบด้วยองค์ฌาน นับเป็นห้าก็เพราะประกอบด้วยองค์ฌานมรรคญาณนั้นเกิดพร้อมด้วยองค์ฌานนั่นเองนะครับ อ้าว นี่คือมรรคจิตสี่หรือยี่สิบต่อไปเป็น ผลจิตสี่หรือยี่สิบนะ ต่อไปเป็นผลจิตสี่หรือยี่สิบ ท่านทั้งหลายครับ ผลจิตมีสี่หรือยี่สิบคือโสดาปัตติผลจิตหนึ่งหรือห้า สกทาคามีผลจิตหนึ่งหรือห้า อนาคาผลจิตหนึ่งหรือห้า อรหัตตผลจิตหนึ่งหรือห้า เช่นเดียวกันนะ นาผลจิตถ้าประกอบด้วยองค์ฌานก็มีห้า ถ้าไม่ประกอบด้วยองค์ฌานก็มีหนึ่ง นะทั้งโสดาสกทาคาอนาคาและอรหันต์ นี่คือเข้าใจหรือไม่ ถ้าไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวพยายามช่วยกันให้เข้าใจหน่อย <laughs> เพราะอะไรก็ตามมันเข้าไปอยู่ในใจแล้วมันดี ธัมมะนะ ธัมมะเนี่ยถ้าเข้าไปอยู่ในใจแล้วมันดี นะมันดี ธัมมะมีสามอย่างนะครับ ธัมมะที่เป็นกุศลเรียกว่ากุศลธรรมา เคยฟังใช่ไหมฮะ ไปฟังที่ไหนมา งานศพนี่แสดงไปงานศพกันมาแล้ว เออ ดีแล้วฟังเลยจำได้ว่ากุศลธรรมา ก็แปลว่าธัมมะที่เป็น กุศลมีอยู่ อกุศลธรรมาธรรมะที่เป็นอกุศลมีอยู่ อัพยากตาธรรมา ธรรมะที่เป็นอัพยากตะมีอยู่ สามฝ่าย ถ้าธัมมะทั้งสามฝ่ายเนี่ยมาอยู่ในใจเนี่ยดีไหมฮะ จะดียังไงมีอกุศลอยู่ด้วย ฮะ จะดีได้ยังไงมีอกุศลธรรมาอยู่ด้วย ตอบว่าดีถูกแล้ว ขึ้นชื่อว่าธัมมะเนี่ยเป็นของดี เป็นของดีของปัญญา เนี่ยฮะท่านทั้งหลายครับเป็นของดีของปัญญา ถ้าเรารู้ว่านี่เป็นกุศลรู้ว่านี่อกุศลนี่เป็นอัพยากตะนี่เป็นของดี เพราะปัญญานั้นถ้าได้รู้ถูกเข้าใจถูกแม้กระทั่งกุศลอกุศลอัพยากตะนั่นคืออารมณ์ของปัญญาถือว่าเป็นของดี รู้ว่าเป็นกุศลเพื่อที่จะได้เอาไว้ปฏิบัติเอาไว้ทำตาม รู้ว่าเป็นอกุศลไว้เพื่อจะได้ละเพื่อจะได้ทำลายให้หมดไป รู้ว่าเป็นผลของอกุศลคือว่าเป็นอัพยากตะจะได้รู้ว่าทำไมเราจึงมีความสุข ความสุขเป็นผลของกุศลธรรมา ทำไมเราจึงมีความทุกข์ความทุกข์เป็นผลของอกุศลธรรมาฉะนั้นผลของกุศลผลของอกุศลนี่แหละเรียกว่าอัพยากตาธรรมา นี่คือ ความดี นะให้เราได้เข้าใจไว้นะครับ สุดยอดของธัมมะแล้ว ธัมมะขั้นประเสริฐที่สุดดีที่สุดเนี่ยเรียกว่าอภิธัมมะ อภิธัมมะ แต่เราเรียกกันว่าอภิธรรม นะจะลงว่าอภิธรรมก็ได้พูดตามภาษาไทย แต่ต้องเขียนให้ถูกอภิธรรมต้องหมายถึงมีมอม้าสองตัว นั่นคือความรู้ถูกความเข้าใจถูกนะครับ นะอ่ะท่านทั้งหลายครับ ในส่วนของ ภาพรวมทั้งหมดหยิบมาดูนะฮะ ภาพรวมทั้งหมดนั้นมาจากอะไรคงจำได้แล้วใช่ไหมครับ นะภาพรวมทั้งหมด มาจาก <coughs> จิตแปดสิบเก้า <coughs> อ่าจิตแปดสิบเก้าหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแจกออกไปแล้วเป็นกามาวจรจิตห้าสิบสี่เป็นมหคตจิตยี่สิบเจ็ดเป็นโลกุตตรจิตแปดหรือสี่สิบ กามจิตห้าสิบสี่แบ่งออกเป็น อกุศลจิตสิบสองอเหตุกจิตสิบแปด โสภณจิตยี่สิบสี่ นะมหคตายี่สิบเจ็ดแบ่งเป็นรูปาวจรจิตสิบห้า อรูปาวจรจิตสิบสอง โลกุตรจิตสี่แปดหรือสี่สิบแบ่งเป็นมห มรรคจิตสี่หรือยี่สิบผลจิตสี่หรือยี่สิบ นั่นคือการขยาย ขยายตัวเลขนะถ้าหากว่าเราสามารถ จำแม่บท หมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแจกไปเป็นห้าสิบสี่ไปเป็นยี่สิบเจ็ดไปเป็นแปดหรือสี่สิบโดยมีชื่อกำกับเอาไว้ได้ แสดงว่าเราเข้าใจ เข้าใจ ยิ่งขยายออกไปอกุศลจิตสิบสองมี โลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสองนี่คืออกุศลจิตสิบสอง เห็นไหมแปดสองสอง ไม่ใช่ออกงวดนี้นะ แปดสองสองนี่มีมานานแล้วนะครับ <laughs> นะ อย่าไปคิดเป็นเลขหวยนะ แต่งวดที่แล้วเขาถูกกัน ผมบอกว่าปฏิบัติธรรมะคราวหน้าวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่หนึ่ง คนเขาก็เลยซื้อ สองแปดหนึ่ง อ๋อ เสร็จสับแล้ว เขามาซื้อสองตัวเอกแปดหนึ่งกับหนึ่งแปด อ้าวรวยกันเป็นแถวไปเลย <laughs> อ้อยเดี๋ยวนี้สัญชัยขยับอะไรเป็นเลขเป็นหวยไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องระมัดระวังไว้ นะว่าแปดสองสองไม่ใช่หวยนะ แปดสองสองเป็นอะไรครับ เอาเลยนะฮะเงียบเลย <laughs> แปดสองสองเป็นอกุศลจิตสิบสอง นะอกุศลจิตสิบสองแยกออกเป็นแปดสองสองนี่ครับให้เข้าใจอย่างนี้นะ จึงเรียกว่ารู้ถูกเข้าใจถูกนะ เอออ้าวแล้วอกุศลจิตสิบสองแล้วต่อไปเป็นอเหตุกจิตสิบแปด อเหตุกจิตสิบแปดแบ่งออกเป็นสามคือ อกุศลวิบากเจ็ด อเหตุกะกุศลวิบากแปด อเหตุกะกิริยาจิตสามโอ้ เจ็ดแปดสาม เอาอีกแล้วเจ็ดแปดสามอีกแล้ว เจ็ดแปดสามเป็นอะไรครับ อเหตุกจิตสิบแปดครับอืม ต่อไปกามาวจระโสภณจิตยี่สิบสี่แบ่งออกเป็น มหาวิโสลจิตแปดมหาวิบากจิตแปดมหากิริยาจิตแปด เอาเอาเป็นว่าแปดแปดแปด แปดสามก็เป็นยี่สิบสี่ นาแปดแปดแปดเป็นอะไรครับ กามาวจระโสภณจิตยี่สิบสี่ ต่อไปเราจะไม่พูดถึงตัวหนังสือแล้วนะ ผมจะถามว่าแปดแปดแปดคืออะไร อตอบได้แล้วแปดสองสองคืออะไร <laughs> เห็นไหมครับเออน่าเรียนจะน่าเรียนไม่ใช่ตาตายนะนะ ร่าเรียนนะจะเป็นไปนะ นะ เอาต่อไปมาคตาจิตยี่สิบเจ็ดอันประกอบไปด้วยรูปาวจรจิตสิบห้า อารูปาวจรจิตสิบสองรูปาวจรจิตสิบห้าประกอบไปด้วย รูปาวจรวิบากจิตห้า รูปาวจรวิกริยาจิตห้าอ่านี่คือ ห้าห้าห้า เออ มาเลขเบิ้ลนะ <laughs> ห้าห้าห้า ตรงกับปีนี้พอดีเลยนะ ปีนี้เป็นปีห้าห้าห้า เอาละ นายเห็นห้าห้าห้าคิดถึงอะไรครับ เออคิดถึงรูปาวจรจิตสิบห้านะครับ อาตอบเจ้า คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นประกอบไปด้วยหนึ่งปริยัติ สองปฏิบัติสามปฏิเวท สามอย่างนี้ครับเป็นองค์ประกอบของพระพุทธศาสนานะครับ ฉะนั้นพระพุทธศาสนาก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละคือพระพุทธศาสนา แล้วพระพุทธศาสนาก็ประกอบด้วยองค์สาม คือปริยัติปฏิบัติและก็ปฏิเวท ปริยัตินั้นมีส่วนประกอบสามส่วนนะครับคือ พระวินัยปิฎก อันประกอบด้วยคัมภีร์ห้าคัมภีร์ พระสุตตันตปิฎกอันประกอบไปด้วยคัมภีร์ห้าคัมภีร์ อภิธรรมปิฎกประกอบไปด้วยคัมภีร์เจ็ดคัมภีร์ นี่คือส่วนของปริยัติ เรากำลังอยู่ตรงจุดของปริยัติแล้วก็อยู่ในส่วนของอภิธรรมปิฎก เราก็เรียนฟังเรียนศึกษากันในเรื่องของพระอภิธรรม อภิธรรมก็คือธัมมะขั้นพิเศษ ไม่ใช่ธรรมดา อภิธัมมะนะเป็นธัมมะขั้นพิเศษ พิเศษก็คือเป็นการเรียนรู้ถึงเหตุผล เรียนรู้ถึงภาวะของจิตใจ ภาวะของสิ่งที่ประกอบจิตใจ และก็ภาวะของส่วนประกอบของร่างกายที่เรียกว่ารูปปรมัตถ์ แต่ภาวะพิเศษคือเรื่องของนิพพาน ตอนนี้เราอยู่ที่จิตปรมัตถ์ ก็เรียนก้าวไปถึงปริเฉทที่สาม นะ ปริเฉทที่สาม ก้าวต่อไปไม่ได้ นะ ทำไมก้าวต่อไปไม่ได้ เพราะก้าวไปแล้วเหลียวหลังเป็นห่วง กลัวหล่นหายไปหลายคน เอ่อตอนเรียนกันนี่เต็มห้อง เรานำก้าวไปก้าวไปไม่ได้เหลียวหลังอุ้ยตายหล่นหายไปตั้งหลายคน ทำไมหล่นหายตามไม่ทัน ทำไมตามไม่ทันนะไม่ได้วิ่งตาม แต่ไม่รู้เรื่อง เลยก็ต้องใช้วิธีก่อนจะก้าวไปเหลียวหลังดูก่อน มีผู้ใหม่ๆมาบ้างหรือเปล่า เออพี่มีผู้ใหม่ๆมาเราก็เอ้าไหนๆลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็ควรจะไปด้วยกันได้ ก็เลยถอยหลังมา ต้อนรับให้ผู้ที่เพิ่งมาใหม่ กับผู้ที่มีเก่าอยู่แล้วไปพร้อมๆกัน อบอุ่นไหมครับ ถ้าเราไปพร้อมๆกันเนี่ยอบอุ่นนะคะ เออไม่เหงาไม่ว้าเหว เพราะฉะนั้น ก็เรียนถอยหลังไป ถึงจิตปรมัตถ์เรื่องราวของจิตมีทั้งหมด แปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วเราก็จำแนกแจกจิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครบไหมครับ ครบแล้วนะฮะ อ่าแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดประกอบไปด้วย ทดลองดูนะฮะ นะ กามาวจระ กามาวจระจิตห้าสิบสี่ มหคตาจิตยี่สิบเจ็ด โลกุตตรจิตแปดหรือสี่สิบ อ้าวย้อนกลับไปดูที่กามาวจรจิตห้าสิบสี่มีอะไรบ้าง มี อกุศลจิตสิบสอง มีอเหตุกจิตสิบแปด มี โสภณจิตยี่สิบสี่ นี่คือ กามจิตห้าสิบสี่ มหคตาจิตแล้วครับอันประกอบไปด้วย รูปาวจรจิตสิบห้า อรูปาวจรจิตสิบสองโลกุตตรจิตแล้วครับประกอบไปด้วยมรรคจิตสี่หรือยี่สิบผลจิตสี่หรือยี่สิบ นี่แสดงว่าจำกันได้แม่น จำได้นะ โอ้ สบายใจขึ้นนะครับ ถ้าเราจำได้กันอย่างนี้ มันจะช่วยทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ถ้าลงเข้าใจได้ง่ายแล้วเนี่ย เวลาจะใช้มันก็หยิบใช้ได้ง่ายขึ้น ธรรมะนี่เรียนเอาไว้ใช้นะครับ ไม่ได้เรียนเอาไว้เก็บ ถ้าหาเงินแล้วก็หาเอาไว้เก็บ นะ เรียนธรรมะ หาเอาไว้ใช้ นะ ธรรมะใช้แล้วดี เงินเก็บแล้วดี <laughs> นี่ครับมันต่างกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราเรียนธรรมะนี่เรียนเอาไว้ใช้ นะเอาไว้ใช้ ตกลงจิตมีทั้งหมดแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะเราได้ศึกษากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะโดยหัวข้อนะ เอ่อ โดยหัวข้อกามจิตห้าสิบสี่มีอกุศลจิตสิบสอง เจาะไปที่อกุศลจิตสิบสอง มี โลภะมูลจิตแปด โทสะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสอง ตอนนี้ เราผ่า นะ ผ่าวงกลมๆที่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่นะครับ ผ่าอกุศลจิตสิบสองแล้ว ผลปรากฏว่ามีอักษรย่อ อยู่ทั้งหมดทั้งสิบสองวงกลม จะได้ว่าโลภะมูลจิตแปดก็มีอักษรย่ออยู่ครบทั้งแปด โทสะมูลจิตสองก็มีอักษรย่ออยู่สอง โมหะมูลจิตสองก็มีอักษรย่ออยู่สองเหมือนกัน ถ้าเรารู้อักษรย่อด้วย โอ้โห ท่านทั้งหลายครับ มันจะทำให้เกิดประโยชน์ อย่างมากเลย เพราะประโยชน์มันอยู่ที่เข้าใจ เห็นวงกลมๆแปดสองสอง รู้ ในวงกลมๆแปดสองสองมีอะไรบ้างด้วย เข้าใจ แปดสองสองนั้นหมายความว่าอย่างไรด้วย โอ้โห จบแล้วนะฮะ เรื่องบาปเรื่องอกุศลเรื่องสิ่งที่ไม่ดีนี่อยู่ที่แปดสองสอง ฉันอย่าไปซื้อนะครับแปดสองสองไม่มี <laughs> นะ อ้าวแปดสองสองไม่ใช่หวยนะ แต่แปดสองสองเป็นชื่อของอกุศลจิตสิบสองอันประกอบไปด้วยโลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสองโมหะมูลจิตสอง ถอดรหัสนะ อักษรย่อที่มีอยู่ในวงกลมๆของโลภะมูลจิตแปด เปิดหนังสือมาที่หน้าสิบสี่ ลองเปิดดูสิครับ นะใจดีก็คือ อ่านตั้งแต่หน้าหนึ่งถึงหน้าสิบสี่ ค่ะ อ่านตั้งแต่หน้าหนึ่งถึงหน้าห้าสิบสี่ สุมุต ติงต่าง ว่าทุกท่านอ่านมาถึงหน้าสิบสี่เรียบร้อยแล้วดีไหมครับ ไหวไหม ไหว ไหว แหมไม่ได้บอกล่วงหน้าอยู่ๆสมมุติเอาหน้าหนึ่งถึงหน้าสิบสี่เลย เอา ผมให้ท่าน เปิดโอกาสอ่านดูก็ได้นะครับ นะท่านผู้ชมจะได้พลอยรู้แล้วก็เข้าใจไปด้วยนะ ตั้งแต่หน้าที่หนึ่งเป็นต้นไปนะฮะ ท่านผู้ชม นะไม่มีหนังสือดู แล้วก็ไม่ได้ถ่ายหนังสือให้ดูนะครับเอาเป็นว่าหน้าแรกนั้นเป็นเรื่องความเบื้องต้น ที่ชี้แจงว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ประกอบไปด้วยพระวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกนะหน้าหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ ไหวไหมครับ หน้าหนึ่งผ่านไปแล้ว บ่งบอกสิ
ท่านผู้ฟังที่เคารพท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับแล้วเวลาของรายการตามทางพุทธเจ้าในคืนนี้มาถึงสุดท้ายแล้วนะครับต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณพรอุษาถวยทนคุณมาลัยองคศิลป์คุณสุรีบุญรอดร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อาร มณ์โกรธโลภหลง